โรงเรียนบ้านหนองบักโทน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 บ้านศรีเจริญทรัพย์ ตำบลท่าคล้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา โรงเรียนบ้านหนองบักโทน ได้มุ่งเน้นจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียน โดยมีปรัชญาประจำโรงเรียนว่า ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน สีประจำโรงเรียนคือ น้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินหมายถึง ความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวและมั่นคง สีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้า คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน ชุมชนมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านหนองบักโทน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 100 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน มีห้องเรียน 8 ห้องเรียน มีห้องปฏิบัติการ 2 ห้องได้แก่ ห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ บริหารโรงเรียนโดย ท่านผู้อำนวยการศิริรัตน์ ยงทวี โรงเรียนบ้านหนองบักโทน แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จนทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาครูให้ก้าวทันการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อสนองความต้องการของผู้เรียน ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านหนองบักโทนได้สมัครเข้าร่วมโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดศรีสะเกษ โดยเลือกเป็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC ซึ่งเป็นนวัตกรรมพัฒนาปัญญาภายใน เพื่อการเข้าถึงความเข้าใจต่อแก่นแท้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐานการเรียนรู้ และดำเนินการจัดการศึกษาเรื่อยมา จนกระทั่งในปีการศึกษา 2564 ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ย้ายกลับภูมิลำเนาหลายคน ประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิดยาวนาน ทำให้เกิดความไม่พร้อมในการดำเนินการ อีกทั้งผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนลดลงกว่าปีที่ผ่านมา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา จึงสะท้อนผลการดำเนินงาน ต่อมาปลายปีการศึกษา 2564 มีการปรับเปลี่ยนผู้บริหาร จึงได้นำเสนอขอเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมการศึกษาเป็น BBL โดยโรงเรียนได้ทำหนังสือขออนุญาตเปลี่ยนแปลงการใช้นวัตกรรมการศึกษา ต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนนวัตกรรมการศึกษาระดับจังหวัดศรีสะเกษ โดยเข้าที่ประชุมในวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 โรงเรียนบ้านหนองบักโทน จึงใช้นวัตกรรมการศึกษา BBL ในปีการศึกษา 2565 และอยู่ในระหว่างดำเนินการจัดทำตามหลักการเรียนรู้โดยใช้กุญแจ 5 ดอก และการศึกษาดูงานจากโรงเรียนต้นแบบ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามสมรรถนะของผู้เรียนต่อไป